สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกอล์ฟอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ วันนี้กอล์ฟก็จะมีทรงผมมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งทรงนี้นะคะเป็นทรงที่ง่ายมาก แล้วก็มีเพื่อนๆ request มาว่าอยากจะดูมากเลยนะคะ ก็อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีกิ๊บดำ มียาง แล้วก็มีที่คาดผมค่ะ ก็เดี๋ยวไม่เสียเวลานะคะ เรามาทำดูเลยค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ เราก็ รวบผมนะคะ มาครึ่งหัว แล้วก็เริ่มทำเปียเลยค่ะ เปียที่จะทำนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเปียใหญ่ๆก็ได้ ทำเปียเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ถ้า ทำเปียใหญ่ๆนะคะ ก็จะดูรีแลกซ์มากๆ ก็เริ่มทำเปียเลยค่ะ โดยเราทำเปียนะคะ ไม่ต้องให้มันแน่นมากค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังทำเปียไม่ได้นะคะ ก็ แนะนำว่าให้ฝึกหรือว่า สามารถนำคลิปของกอล์ฟเนี่ยค่ะ ไปเปิดให้ช่างที่ร้านทำผมทำก็ได้ ง่ายมากตรงนี้ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ หัวเหนียวไม่ได้สระผมหรือว่าทำทรงไหนทรงไหนแล้วก็ ต้องยีหรือว่ายุ่งยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทรงนี้ก็จะเหมาะมาก โอเคก็ทำผมเสร็จแล้ว ก็ถักลงมานะคะ ให้ถึงปลายเลยค่ะ พอถึงปลายผมแล้วนะคะ ก็ หนังยางรัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ปลายผมนะคะ ยัดเข้าไปข้างใต้ตรงกลางนะคะ ที่ก็ให้ถักเปียหลวมๆก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องยัดปลายผมเข้าไปด้วยค่ะ โอเค ยัดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กิ๊บดำเนี่ยค่ะ ติดย้ำเข้าไปอีกที ถ้าใครกลัวไม่อยู่ก็ใช้หลายๆตัวได้นะคะ โอเค จัดระเบียบนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ก็ ใช้ที่คาดผมอะค่ะ อาจจะเป็นสีๆหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็คาดลงไปเบาๆค่ะ เนี่ยค่ะ หรือว่าถ้าใครมีมุก มีสร้อยมุก หรือว่ามีดอกไม้ มีอะไรก็สามารถที่จะ มา adapt ใช้ได้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กระทรงนี้ใช้เวลาไป ไม่ถึง2นาที โอเค เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ลำบากนิดนึง ไม่มีช่างทำ ไม่มีตากล้องให้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็คือ ด้านข้าง เป็นไงบ้างคะ ทรงง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ใช้เวลาน้อย แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่จะไปงานแต่ว่าไม่ได้สระผมนะคะ ก็จะเป็นทรงง่ายๆอย่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้าค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ทรงผมทรงไหนนะคะ ที่ก๊อฟไปโพสต์ไว้ก็สามารถที่จะมากดไลค์ที่แฟนเพจนะคะ แล้วก็ลีฟข้อความไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ